สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่อออราเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิป สัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอทางไลน์คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆ ที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You ไพ่เล่าเรื่อง ยังไม่มีหัวข้อเรื่อง แม่หมอทำนายเสร็จแล้วแม่หมอจะตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Wheel of the Year Tarot และ The Romance Angel Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Eight of Wands ใครสักคนที่คุณอยากพุ่งทะยานในความสัมพันธ์กับเขา ใครสักคนที่คุณคิดถึงเขา ชอบเขา รักเขา หลงเสน่ห์ในตัวเขา ตอนนี้คุณใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะให้เขาเปิดใจรับรักหรือว่ามีปฏิกิริยาตอบสนองความรู้สึกตอบสนองกับพลังงานของความรักที่คุณส่งออกไปบ้าง Seven of Wands คุณอยากเป็นผู้ชนะ อยากเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา อยากให้เขารับรัก อยากให้เขาตอบรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำบางครั้งคุณก็เหน็ดเหนื่อยนะ ดูไพ่ใบนี้สิ กระสอบทรายหนักมากๆเลยอะ แต่ก็ยังอยากจะแบก ไม่ move on ไม่ไปไหน ยังจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตราบใดที่ยังไม่สมหวังในความรักกับคนนี้ จะไม่ยอมไปไหน จะไม่มีวันหันหลังห่างเหินห่างไกลให้กับเขา อยากเป็นตัวจริง อยากเป็นคนสำคัญของใจ อยากเป็นผู้ชนะหัวใจของเขา Eight of Swords แต่คุณก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะ บางทีคุณก็เหน็ดเหนื่อย คุณก็เครียด คุณก็กดดัน คุณรู้สึกว่าทำไมอ่ะคุณต้องพยายามอะไรมากมายอยู่ฝ่ายเดียว เขาเนี่ยอยู่นิ่งๆเฉยๆเลย มีแต่คุณน่ะเป็นฝ่ายที่ส่งพลังงานให้เขา ทักหาเขา โทรหาเขา ส่งข้อความหาเขา ส่งสติกเกอร์หาเขา คุณทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง แสดงความห่วงใย แสดงความใส่ใจ แสดงความรู้สึก ให้กับเขาอย่างมาก คุณก็เครียดอ่ะ บางทีคุณก็อยากจะ เฮ้ย ตัดใจไปเลย แต่ก็ทำไม่ได้ไง พอหันหลังทีไรก็มีแรงดึงดูดบางอย่าง ดึงคุณให้หันหน้ากลับมาที่เขาเหมือนเดิมอยู่ดี Three of Chalice 3ถ้วย คุณรู้สึกว่า คุณคิดไปไกลแสนไกลแล้วอ่ะ อยากคบกับคนคนนี้ อยากเป็นแฟนคนคนนี้ คุณรักเขา คิดไปถึงวันวิวาห์นะจ๊ะ คิดไปถึงวันที่เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว วันที่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวกัน หรือคิดใกล้ๆก็คืออยากออกเดทกับเขาอ่ะ อยากใช้เวลาร่วมกัน อยากไปเที่ยวต่างจังหวัด อยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน อ๋อ คิดไปไกลแล้วจ้ะ คิดแล้วก็มีความสุข Princess of Pentacles คุณมีความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจ คุณนั่งรอคอยเขาอยู่ตรงนี้ไม่เคยห่างเหินห่างไกลไปไหน คุณคิดทบทวนดีแล้วนะว่าเขามีคุณค่ามากพอ หลายครั้งเนี่ย คุณติดต่อสื่อสารหาเขาเนี่ย คนคนนี้เขากำลังจดบันทึกหรือว่าเขียนจดหมายบางอย่าง ก็หมายความว่าคุณสื่อสารไปหาเขาค่ะ คุณบอกหลายสิ่งหลายอย่างจากหัวใจคุณให้กับเขารับรู้ แล้วตัวคุณเองอยากจะให้แต่สิ่งที่ดี ให้แต่สิ่งที่มีค่าต่อเขา โดยที่หลายครั้งคุณเองก็หลงลืมนะว่านั่งรอเขาอยู่ในจุดนี้นานแค่ไหนละ รอคอยเขาเนี่ยอยู่ในพลังงานแบบเนี้ยที่เป็นฝ่ายเริ่มเป็นฝ่ายเข้าหาแบบเนี้ยมานานเพียงไรแล้ว คุณเริ่มรู้สึกว่ามันเหนื่อยใจอะ energy ไม่ได้ดีเหมือนในตอนแรก ในช่วงแรกอะนะทำแบบเนี้ย1เดือน 2เดือน 3เดือนก็ทำได้อะแต่ไม่ใช่แค่นั้นไง แล้วถ้านานไปกว่านั้น 5 เดือน 6 เดือน 1 ปี คุณเริ่มรู้สึกอยากนั่งพักแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เขาก็ยังไม่ได้วางปากกานะเนี่ย ปากกาหมึกที่เขาเขียนเนี่ย เขายังอยากสื่อสารอยู่ แต่เขาเหนื่อยอะพลังงาน energy ลดลงมาก ไม่ยืนแล้วนั่งแล้ว เหนื่อยแล้วเมื่อยแล้วเป็นอย่างนี้ คุณเริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่า ไหวไหม จะไปต่อดีไหม หรือว่ายังไงดี หรือควรจะพอแค่นี้ เหตุการณ์ energy หลังจากที่การที่คุณปฏิบัติอย่างเนี้ยนะมายาวนานเริ่มเปลี่ยนแปลง Five of Wands คุณเริ่มสับสนลังเลใจและสมองกับหัวใจตีกันอย่างหนัก งัดข้อกับใคร งัดข้อกับตัวเองจ้ะ เอาไงอ่ะ ก็ไม่ต้องทักไปสิ แต่ก็คิดถึงนะ ก็ทักไป ไม่ได้ ให้เขาทักมาบ้าง เถียงกันอยู่เงี้ย หัวใจกับสมองตีกันอยู่เงี้ย ถามตัวเองตอบตัวเองอยู่อย่างนี้ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามเต็มที่แล้ว นานแล้ว สุดๆแล้ว เริ่ม อยากจะหยุดนิ่ง เริ่มอยากจะอยู่เฉยๆบ้าง เพราะว่าเหนื่อย เพราะว่าไม่อยากที่จะแสดงอะไรออกไปและ เหมือนกับสูญเปล่า เหมือนกับเขาไม่หือไม่อือ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งใด Ace of Pentacles ถึงแม้ว่าพลังงาน Energy คุณจะลดน้อยถอยหลังไปบ้าง คุณเหนื่อยคุณก็ห่างเหินไปบ้าง เงียบไปบ้าง แต่ใจคุณน่ะก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ คุณยังรอคอยเขาอย่างมั่นคง คุณยังรอคอยคาดหวังเสมอว่าจะได้มีโอกาสคบหาหรือว่าเป็นคนในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับเขา อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยรุดหน้าก้าวหน้าไปได้อย่างมั่นคง Seven of Swords คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เยอะนะ แล้วก็คนเข้าหาเขาเยอะ หรือเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ได้เลือกใครอ่ะ เขาก็ไม่ได้ผิดนะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ดีที่สุด หรือคุยไปก่อน คุยหลายๆคนไปก่อน หรืออีกความหมายของไพ่ใบนี้ เขามีคนในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่ก่อนแล้ว จึงเป็นเหตุผลที่เขายังทำอะไรมากมายกับคุณไม่ได้ และอีกความหมายของไพ่ใบนี้คือ เขาไม่ได้มีใครค่ะ แต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะรัก ได้แต่สะกดเก็บแอบซ่อนความรู้สึกเอาไว้ภายในใจ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยคือไพ่โจร โจรก็คือมีเล่ห์เหลี่ยมโกหกปิดบังแอบซ่อน ถ้ากรณีเบาๆเลยก็คือแอบซ่อนความรู้สึกที่ดีต่อคุณเอาไว้ในหัวใจ แต่ถ้ากรณีรุนแรงเลวร้ายหน่อย เขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วอะ เขาก็เลยไม่หือไม่อือทำอะไรกับคุณไม่ได้ในเวลานี้ Ten of Wands ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาทุกข์ใจ เขาหนักใจในวันที่คุณนิ่งเงียบห่างเหินห่างไกล หรือว่าถอยพลังงานตัวเองออกมา เขาคิดถึงคุณค่ะ เขารู้สึกว่าคุณหายไปไหนอะ เหมือนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่สำคัญขาดหายไป รู้ตัวอีกทีคุณหายไปแล้ว คุณเคยทักเขาทุกวันเลย ส่งข้อความหาเขาทุกวัน เอ๊ะ นี่3วันแล้วนี่นา ทำไมเงียบไปอะ คิดถึงขึ้นมาซะอย่างนั้น คิดถึงจนทุกข์ คิดถึงจนทรมานจิตใจ เขาเริ่มรู้สึกแล้วอะว่าคุณน่ะมีค่าต่อใจ ในวันที่อยู่เคียงข้างนะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนี้อะ เหมือนของที่สำคัญหลุดหายไปจากมือ จึงได้ตามหา จึงได้รู้สึกว่าสิ่งนี้มีค่า Queen of Pentacles เขารู้แก่ใจแล้วว่าคุณมีค่าเขามากมายแค่ไหน เขา รักคุณน่ะ เป็นความรู้สึกที่เขาก็ตกใจเหมือนกัน พิศวงงงงวยเหลือเกิน เวลาคุณอยู่เนี่ย ทำเป็นเฉยชา ทำเป็นมึน ทำเป็นนิ่ง เย็นชากับคุณน่ะ เวลาคุณไม่อยู่อ่ะ หวงแหนขึ้นมา เป็นห่วงเป็นใย คิดถึงสุดหัวใจ อ้าว คนคนนี้รู้สึกตัวช้าจริงๆ คุณเหมือนกับเหรียญที่มีค่ายิ่งอยู่ในหีบเนี่ยนะ เขาเนี่ยอยากจะกอดเก็บคุณเอาไว้อะ เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่อยากให้คุณไปไหน ไม่อยากให้คุณห่างไกลหรือถอยพลังงานออกไปจากชีวิตเขา The Devil รู้สึกว่ารักไม่พอ หลงเสน่ห์ในตัวคุณอีกต่างหาก อยู่ดีๆก็คิดถึง อยู่ดีๆก็รู้สึกยิ้มมุมปากเมื่อนึกถึงคุณ แม่คุณนี่สวยจังเลย คุณนี่หล่อจังเลย เสียงคนนี่เพราะจังเลย น้ำหอมที่คุณฉีดไปเนี่ยหอมหอม คิดถึงขึ้นมา จดจำรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง มีสภาวะเรื่องของเสน่หาราคะ 18 บวกขึ้นมาด้วย อ้าว ใจฟูร้อนรุ่มเผาๆขึ้นมาเลย ทำไมเป็นอย่างนี้หนอในวันที่ไม่มีคุณ ทำไมถึงได้คิดถึง ทำไมถึงได้มีสภาวะอารมณ์เนี่ยแบบเนี้ยนะ ตัณหาราคะเนี่ยเกิดขึ้นมาในใจ คิดถึงอยากพูดอยากคุย กลายเป็น energy ก่อเกิดเมื่อวันที่คุณนิ่งเงียบหายไป Queen of Chalice เขารู้แล้วว่าเขารักคุณน่ะ รู้สึกตัวช้า หรือก่อนหน้านี้เลือกมาก เลือกยาก แม่สมน้ำหน้าดีไหมเนี่ย นะ รู้แล้วว่ารักคุณน่ะ คุณพยายามมาตั้งนาน ทำเป็นเฉย ทำเป็นมีกำแพง ทำเป็นมีระยะ ทำเป็นมีฟอร์ม ทำเป็นมีมาด พอคุณเงียบไปห่างไป คิดถึงค่ะ รักค่ะ อยากให้กลับมาค่ะ อยากคบหา อยากเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนต่อกัน Six of Pentacles และแล้วค่ะ เขาก็ติดต่อสื่อสารค่ะ เขาก็ย้อนคืนกลับมาในชีวิตของคุณ เขาทนไม่ได้ค่ะ แล้วเขาเพิ่งรู้ใจตัวเอง เขารักคุณน่ะ เขากลับมาง้อค่ะ หรือเขากลับมาเป็นฝ่ายส่งพลังงานให้คุณบ้าง โทรหาคุณบ้าง ไลน์หาคุณบ้าง ส่งข้อความหาคุณบ้าง เขากลับมานะ เขารู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมหนอเขาจึงไม่ได้เห็นค่าคุณเลยอะ รู้สึกตัวช้าจริงๆ เขารู้สึกว่าเขาจะปล่อยคุณไปไม่ได้ ต้องกลับมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ชัดเจนดีขึ้น ต้องกลับมาทำให้คุณได้รู้ว่าคุณมีค่าต่อใจเขามากเพียงใด Prince of Chalice คุณสองคนเป็นคู่กันนะ พลังงานของคู่แท้ คู่บุญบารมีที่ดี นกพิราบขาว2ตัวคู่นี้ หมายถึงความดี เมื่อเขากลับมาเนี่ย เหมือนเขาคิดภาพย้อนคืนน่ะ เขารู้สึกผิด เขาเสียใจอ่ะ กับการทำที่เย็นชานิ่งเฉยกับคุณ หรือไม่สนใจใยดี ปล่อยปละละเลยความปรารถนาดี การกระทำที่ดี คำพูดที่ดีๆจากคุณ เขาอยากทำให้คุณมีแต่ความสุข เขาจะให้แต่สิ่งที่ดีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะตอบแทนคืนคุณบ้างแล้ว เขารู้ดีแก่ใจแล้วตอนนี้ว่าพลังงานคู่แท้ที่ดีของเขาคือคุณ Five of Swords แหม่ช่วงเวลาหนึ่งคุณก็เคยสับสนลังเลใจแบบนี้นะจ๊ะ เขาเองก็เป็นบ้างนะเนี่ยเหมือนกันเลย คุณเคยงัดข้อกับตัวเองมาแล้ว ว่าอยู่ไม่อยู่ดี เอาไงดี สุดท้ายคุณก็เงียบหายไป ตอนนี้เป็นเขาบ้างแล้ว ง้อดีไม่ง้อดี ชัดเจนไปเลยดีไหม หรือว่าคุยคุยไปก่อนมีระยะไปก่อน โอ๊ยสับสนเอายังไงดี กลัวคุณเงียบไปอีกสับสนลังเลใจมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะต้องปล่อยพลังงาน energy แบบไหนดีให้มันดีที่สุด Two of Cups แต่สุดท้ายเขาก็พ่ายแพ้หัวใจตัวเองค่ะ เขารักคุณค่ะ คุณรักเขาค่ะ คุณเป็นคู่ที่ดีต่อกัน คุณเป็นคู่แท้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานมั่นหมายเนี่ย ความสัมพันธ์ยืนยาวระยะยาว ครองคู่กันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกัน เขารักคุณสุดหัวใจ หมดคำสงสัย หมดคำถามกับตัวเองแล้ว สิ่งเดียวที่จะทำคือทำให้คุณเหมาะสมคู่ควร ทำให้คุณได้รู้ว่าเขารักคุณมากเพียงใดและคุณมีค่ามากพอ ที่เขาจะพยายามและทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณได้รับความรักที่ดีจากเขา The Tower การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน คุณนี่งงไปเลย งงในงง จากที่ไม่เคยทัก ไม่เคยโทร ไม่เคยถาม ไม่เคยอะไรทั้งสิ้น โทรหาทุกวัน คุยกันเหมือนจีบคุณน่ะ คุณนี่รู้สึกว่า อ้าว แล้ววันที่คุณอยู่อ่ะ ไปไหนอ่ะ พอคุณหันหลังไปเท่านั้นน่ะ มาเฉยเลย ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างคืบหน้ารุดหน้าไปมากนะ คุณรู้สึกตกใจอ่ะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกดีนะ ถึงแม้จะช็อกไปบ้าง แต่ก็ทำให้คุณยิ้มได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมาไม่ได้เหน็ดเหนื่อยฟรี Ten of Chalice โอ้ ไพ่ที่ดีที่สุดความรัก สุดท้ายค่ะ ได้คบหากันจ้ะ ได้รักกันค่ะ เป็นคู่แฟนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยจะได้ชัดเจน หรือหากเป็นคนรักที่ยังไม่ได้มี commitment ยังไม่ได้คุยอนาคตกันน่ะ เขาจะคุยเรื่องแต่งงานมั่นหมาย จะคุยเรื่องแผนในอนาคตกับคุณ เขาจะไม่มีวันปล่อยคุณหลุดลอยไปจากชีวิตเขาเป็นอันขาด ต่อไปนะจ๊ะ แม่หมอเปิดไพ่ Oracle ให้นะคะ Stay optimistic about your love life ศรัทธาในความรัก ไพ่บอกให้คุณน่ะ ลบพลังงานลบๆออกไปซะ แล้วเชื่อมั่นศรัทธาในความรัก คุณกับเขาเป็นคู่กัน ปลายทางย่อมมีแต่ความสุข ความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา คิดดี คิดบวก แล้วก็รอคอยเขาด้วยใจที่มั่นคง รอคอยเขาด้วยพลังงานบวก ความสุขที่มีของคุณนะ จะดึงดูดให้เขาอะติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาหาคุณได้เร็วขึ้น Wedding ว้าว สรุปว่า ความสัมพันธ์ชัดเจนมาก มากไปจนถึงการแต่งงาน เป็นครอบครัวได้ มีลูกมีเต้าด้วยกัน แม่ดูสิ ดูสายตาคุณเนี่ย ชิชะ ทำเป็นให้ฉันรอมานาน ทำเป็นให้ฉันจีบเข้าหา สุดท้ายก็มาขอฉันแต่งงานนะ สายตาแห่งชัยชนะขึ้นมาเลยทีเดียวนะ คุณสองคนจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันมากกว่าเดิมอย่างมาก Passion แรงผลักดันอย่างมหาศาล คุณกับเขานะ ไม่มีวันห่างเหินห่างไกลกันได้ ความรักจะดึงดูดนำพาให้คุณน่ะ ลบกันออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงกันทุกช่วงเวลาขณะจิต คุณสองคนรู้สึกว่าเป็นความรักที่ห่างกันไม่ได้อะ ห่างกันก็เหงาคิดถึง มีความติดกันด้วยนะ ติดกันอยากใกล้กันไปไหนไปด้วยกันอย่างเงี้ย คุณสองคนเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกัน พลังงานของความรักจึงมากมายมหาศาลถึงเพียงนี้ You deserve love เขารักคุณเพราะคุณน่ารัก เขารู้สึกว่าเขาไม่มีวันที่จะปล่อยมือคุณไปได้อะ แล้วเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ รู้ตัวอีกทีรักไปแล้ว ความน่ารักของคุณมากมายเลยนะ รูปร่างหน้าตาภายนอกก็ถูกใจตรงสเปค นิสัยใจคอก็น่ารักเข้าไปใหญ่เลย โอ้ยเขาชอบ ทั้งรักทั้งหลงคุณเลยคนคนนี้ Reconciliation การกลับมาย้อนคืน คำทำนายแรกคนคนนี้จากที่เขาไม่หือไม่อือเฉยชาคุณไม่เคยสนใจอะ แล้วคุณเงียบนิ่งไป เขาจะเป็นฝ่ายติดต่อสื่อสารย้อนกลับคืนมาในชีวิตคุณเอง หรืออีกกรณีที่2 คนคนนี้เป็นคู่แท้จากอดีตชาติ กลับมาวนเวียนพบเจอกัน แรงดึงดูดความรักอย่างมหาศาล รู้สึกว่าคุ้นเคยตั้งแต่แรกพบเจอ ด้วยความหมายคนคนนี้เป็นคนที่รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆละ แต่ยังไม่ได้รู้สึกรักกันน่ะ โตขึ้นมาความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไป มารักกันในวันที่เหมาะสมและดวงชะตาเปลี่ยนแปลง จึงได้เปลี่ยนสถานการณ์จากเพื่อนหรือคนรู้จักกลายเป็นคนรัก โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย ขอตั้งชื่อเรื่องว่า เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณ แม่หมอขอให้คุณนะมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ